สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้เก้งฟ้ามวลกับมาพบพ่อกับฝนตกอย่างแห้งครับที่บางพลีนะครับพี่น้องป้องปายครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับพี่น้องฝนตกอย่างแห้งเลยครับ บรรยากาศดีครับ อย่างแห้งเลยครับพี่น้อง ว่าบ่อนเลี้ยงบักตู้แล้วพี่น้อง ฝนตกอย่างแห้งเลยครับ บางพลีนะครับพี่น้อง บางพลีสมุทรปราการฝนตก ใต้ต้นไทรครับพี่น้องนะ เดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศข้างนอกถนนนะครับตกแห้ง ท่วมหนักเลยครับพี่น้อง โอ้ มาอย่างแรงเลยครับ ท่วมแล้วครับท่วมแล้ว เห็นบ่ไหลขึ้นมาเรื่อยท่วมแล้วบัดพี่น้องเบิ่งเอา ไหลขึ้นมาแล้วครับ ตกแห้งเมื่อคืนนี่ก็ตกแห้งแล้วครับพี่น้องมื้อเช้าก็ตกอีก น้ำลงบ่ได้แล้วท่วมแล้วบัด โอ้น้ำท่วมเยอะเลยพี่น้อง ฝนตกเยอะ โอ้โหฝนตกอย่างหนักครับผม ดูนะครับ ท่วมไปหมดเลยครับ ท่วมหมดเลยครับ นี่ก็ท่วมนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับยัง เช้ามายังไม่หยุดเลยครับ ตกอีกครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับพี่น้อง บางพลีสมุทรปราการครับพี่น้องฝนตก น้ำท่วม